ฉ่ำๆ ไหมพี่น้อง ราดปลาร้าหลานย่าแบบนี้ ไม่หวานไม่เค็มไม่คาว ส่งทั่วไทยเด้อจ้าเด้อ นี่ นัวๆ แบบนี้ ใส่แบบนี้ไม่เค็มเด้อพี่น้อง กลมกล่อมจะหอม ตำปลาร้าตีนไก่ นี่ เด้งดึงดังดึงดัง แล้วก็ใส่กุ้งจ้ะ หางกุ้งพี่น้อง หางกุ้ง สวีเดนขายกุ้งแบบกุ้งแช่แข็งอะ หัวหาย หัวหายเหลือแต่หาง แซ่บ ร้อน <laughs> ปู๊ดแกเอ้ย เส้นขนมจีนใส่ไมโครเวฟอุ่น เส้นมันจะนิ่ม น่องไก่อบจ้ะ แซ่บ ไม่มีกระดูก เลาะกระดูกออกแล้ว เด้งดึงดังดึงดัง เมียฝรั่งทำขายที่สวีเดนจ้ะ กรอบกรุบกรุบ ผักชีเลือด ต้นใหญ่ใหญ่ แรดิซ่า รสชาติมันจะเหมือนหัวไชเท้าจ้ะพี่น้อง หัวไชเท้า หัวขาวๆ บ้านเองนะจ๊ะ ที่เขาเอามาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวน่ะ รสชาติจะขมๆ เฝื่อนๆ แบบนั้นล่ะ บางลูกก็หวานๆ กรอบๆ กินกับส้มตำ กินกับขนมจีนอร่อยอร่อย มะละกอกรอบกรอบ ตีนไก่เด้งๆ <laughs> เปื่อยๆ โอ้โห โอ้ย น่องไก่ฝรั่งพี่น้อง เขาทำขายในซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ ซื้อแบบเซ็ตสมบูรณ์มา เขาใส่เครื่องเทศใส่อะไรแล้วก็คล้ายๆ แบบว่า เขาใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ ออกหวานๆ กุ้ง ช่วงนี้ยังกินผักได้อยู่พี่น้องเอ้ย ผักแข็งๆ ยังกินได้อยู่จ้ะ ยังมีฟัน <laughs> 50 ยังมีฟันอยู่ อีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า ฉันว่าฉันคือจะไม่ได้ทำคลิปกินให้พวกแกดูแล้ว <laughs> ฟันไม่มี <laughs> FC บางคนบอกว่า แน่ อิจฉาแกแท้นอ แกกินผักได้ ฉันกินผักไม่ได้ กินได้แต่ผักต้ม <laughs> แซ่บ ไก่ย่างส้มตำมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ มะนาว จี๊ดจ๊าด มันเปรี้ยวมะนาวแล้วก็เปรี้ยวมะเขือเทศจ้ะ ส้มตำฉันนี่ เน้นรสจัดแต่ว่าไม่เน้นน้ำตาล บางคนก็กินหวานเปรี้ยวใช่ไหม อันนี้จะเปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ ถ้าได้ใบมะยมจะยิ่งดีพี่น้องเอ้ย คนโคราชชอบกินใบมะยมกับส้มตำไหมเหรอ แซ่บ ป๊าด